โอ้โห การ์ดแม่งโคตรเฟี้ยวด้วยอัปเดตใหม่ของ Plants vs Brainrot วันนี้โคตรสุดยอดทุกคน ผมเลยบอกว่าเลยว่าแม่งโคตรชอบเลยนี้ คือมันเป็นการ์ดด้วยทุกคน แล้วแต่ละการ์ดเนี่ยมันมีคุณสมบัติไม่เหมือนกัน โอเคมาเรามาพูดถึงอัปเดตดีกว่า โอเคครับเรื่องก็ต้องขออากาศสวัสดีคนไทยจริงๆเดี๋ยวต้องขออากาศสวัสดีรุ่นเลสก็จะเหลือคนนะครับ วันนี้เราเกม Plants vs Brainrot อีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้ไม่ได้ทำการอัปเดตใหม่ โดยหลักๆ คือการ์ด แต่ผมขอบอกเรื่องการ rebirth ไปหนึ่ง เพราะผมจะทำการ rebirth นะครับทุกคนและการ rebirth น่ะเป็นครั้งที่ 6 หรือ 7 อันนี้ไม่มั่นใจ แต่ไม่เขียนว่า 6 ก็ 6 เนาะ คือจะได้ 50 lucky 50% lucky แล้วก็บวกเงิน 50%แล้วก็ได้การ์ดแพ็คมา โอเคบาด้วนผมขอทำการย้ายตัวละครสักครู่หนึ่งแล้วผมก็จะกลับมาอีกครั้งนะครับ ทุกคนครับ ผมลอง rebirth ไป แล้วตัวละคร ไม่หายเลยครับทุกคน ตัวละครไม่หาย เท่ากับว่าผมเสียเวลาในการย้ายตัวละครฟรีครับทุกคน แล้วมันไม่ใช่ตัว 2 ตัวนะครับ กับ 20 ตัวได้ เพราะฉะนั้นรอสักครู่นึงครับ ขอเอาตัวกลับกัน <laughs> โอ้ยโคตร มาครับทุกคนผมจะพูดเลยแล้วกันนะเรื่องของอัปเดตเอาเรื่องเมื่อกี้เลยล่าสุด คือการ rebirth ไม่จำเป็นต้องฝากตัวแล้วครับ ซึ่งแม่งโคตร โคตรจะแย่ เมื่อกี้ผมฝากตัวโคตรนานแล้วเอาตัวคืน นี่ผมยังเอามาไม่หมดนะอีกประมาณหลายตัวเลย แต่ผมเอามาแค่นี้พอ แล้วก็ตรงนี้ก็คือไม่ต้องมานั่งปลดบล็อกใหม่แล้วคือเป็นสิ่งที่โคตรฉลาดเลยครับคนสร้างเกมนี้ฉลาดมาก แต่ เราไม่ได้ไปอ่านใน Discord เนี่ยว่ามันนี่มันแบบมันกลับมาใหม่โอเคมาทุกคนเรา ช่างเรื่องนี้ก่อนก็ตรงนี้ก็คือโอ้มีส่วนเรื่อง damage ไปแล้ว อันนี้30,000 53,000 60,000อันนี้ไม่ใช่ผมเดานะคือ damage ของต้นไม้เนาะเดี๋ยวผมลองนะผมลองเอาออกมาให้ด่วนเพิ่งอัปเดตมันก็จะ lag ๆเนี่ยด่วนมา ใช่เป็นเรื่องของ damage ต้นไม้ มันจะบอกเลยว่าแต่ละแถวเราเนี่ย damage เท่าไหร่อะไรยังไง นี่ โอเคถือว่าของผมถือว่ามันพอสมดุลนิดนึง แล้วก็เรื่องของ พืชอ่ะ ก็คือมีต้น King Lemon Seed มาใหม่ แต่แล้วก็เปลี่ยนไม่ใช่แต่ <laughs> แล้วก็เปลี่ยนโมเดลมาใหม่ครับทุกคนคือตัวนี้ตัวของ Watermelon เนี่ยจะเหลี่ยมขึ้นเยอะมาก แล้วก็ในส่วนเรื่องของ Pumpkin Seed อ่ะก็จะเปลี่ยนให้มันดูมีรอยยิ้มให้มากขึ้นเนาะเป็นเหมือน Jack O'Lantern เลย มา เดี๋ยวเราไปสู่เรื่องหัวข้อหลักกันก่อนดีกว่า ก็คือเฮ้ยไม่ก่อนเดี๋ยวล้างไว้ท้ายดีกว่า แล้วทุกคนเห็นไหมนี่ มี damage ขึ้นนะทุกคน เมื่อกี้ทุกคนน่าจะเห็นนะรอไปดูรอไปนึง damage มันขึ้นเลย ไอ้มาสิมา ฟึด อ๋อ damage มันขึ้นกับ skill ของการ์ดผมมันไม่ได้ขึ้นไงนี่ โอเค นั้นก็ไม่เป็นไรปล่อยไปมันกระตุกโอเคเราจะเอาเรื่องอื่นก่อนนะผมจะยังไม่พาไปการ์ดเนาะเพราะเหลี่ยมไง โอเคผมขอพามาอัปเดตก่อนละกันก็คือตรงนี้เงินต่ำสุดคือ 8.1 trillion นะครับที่ติดอันดับ เรื่องของ plant คือ 12,000 defense คือ1 ล้าน 1แล้วก็ในเรื่องของ shop อัปเดตมามี แน่นอนครับคือการ์ดอัปเดตการ์ดมาก็มันต้องมีการ์ดขายนะครับซึ่งนี้มี 0.05 ที่ได้ Secret Collection ถือว่าเก๋กูดมากเลยแล้วก็ดูนี้ได้เลยว่าเรามีโอกาสโอ้โห โอ้โหทำไมโอกาสมันส้นตีนอย่างนี้ โอ้ โอ้อ๋อมันมีแค่นี้อ๋อก็น่ามันมีเยอะวันนี้โอ้โหแต่ว่าโอกาสก็ยากกว่านะด้วย โอเคมาด้วยแล้วก็ มาแล้วก็มี rebirth มาใหม่ส่วนตรงนี้ผมก็โดนลดไปนะทุกคนตอนแรก15เนาะแล้วก็ตรงนี้ขออธิบายนี้ก่อนตรงนี้คือนี่เห็นไหม91 92คือผมคือมันเป็นที่เสียบ skill card ทุกคนถ้าทุกคนมีการ์ดแต่ทุกคนไม่ยอมมาเสียบใส่ไว้ก็จะไม่สามารถใช้ได้อันนี้เหลือ95แล้วมา น้ำยาไม่มีนี่ว่าลืมมันเอาออกไปแล้ว น้ำยาผมไม่ได้ดองไว้เลยลืมแม่งไม่ว่างนี่ครบ100แล้วเมื่อกี้เกิดพายุมาแล้วทุกคนแต่ผมกระตุกแล้วก็ในส่วนของ index นะมีตัวของบาริลอสมาใหม่ทุกคนในส่วนของตรงนี้เลย secret จะมีส่วนของไอตัวคิซึเนะมาแล้วก็ตัวนี้ผมไม่รู้ตัวอะไรเนาะ แล้วก็ส่วนกอลลี่ด้วยกอลลี่มีมาใหม่กีบี้ ไม่รู้มันเปลี่ยนโมเดลวะ มีบางตัวที่เปลี่ยนโมเดลตัวนี้เพิ่มฟันอะไรมานะมันเปลี่ยนโมเดลบางตัวนะทุกคน โอเคส่วนแพนนี่โอ้มีสถานะ ruby มาใหม่ โอเคตอนอัปเดตนี้ทุกคนผมขอพูดเลยว่าเปลี่ยนโมเดลมาเยอะมาก เช่นนี่ทุกคนดูดีนะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมเพิ่งสังเกตว่ามันเพิ่งอัปเดตมานะว่าเนี่ย สถานะ diamond ทุกคนมันแบบสวยมากเลยแบบมันดูเป็น diamond มากขึ้นนะทุกคน โอเค เราไปสู่เรื่องหลักเราเลยดีกว่าคือการ์ดนั่นเองการ์ดนะทุกคนนี่ตรงนี้เลย warp มาตรงนี้จากที่เป็นอีเวนต์ของ ไอ้เจ้าอะไรนะ ตำรวจจับโจรใช่ไหมมันเปลี่ยนไปแล้วไปเป็นการ์ดแทน ผมขอเอาตัวนี้ออกไปมันเกะกะ แล้วก็นี่ตรงนี้ก็เอาที่ฟิวตัวละครมาใส่ไว้ตรงนี้แทนแล้วก็ฟิวเนี่ยผมลองแล้วไม่มีอะไรเพิ่มมาเนาะ ส่วนนี้ก็คือ Star Hunt คือเราต้องเอาตัวที่มันต้องการมาใส่เนาะ ไปนะผมขอนี่ทุกคู่ทำไมนี่คือ base มันเขียน base card แต่มันเป็นตัวนี้ แล้วก็แอดมินได้ทำการแจกการ์ดมาทุกคนผมขอ search ไปหนึ่งที่สุ่มการ์ด เมื่อกี้ผมได้ลองสุ่มไปแล้วอ๋อเดี๋ยวผมได้ base card ไป2อันแล้วก็ ที่ดูการ์ดเนาะนี่คือที่ อันนี้คือที่ดูการ์ดทุกคนเราก็ดูได้เรามีการ์ดอะไรแล้วเราเสียบการ์ดอะไรไว้อยู่ใน deck หนึ่งโอเคตอนนี้มีอยู่35การ์ดเนาะตอนนี้ผมได้12การ์ดแล้วสามารถเก็บได้ถึง 1,000 การ์ดก็คือน่าจะเอามาอัพเวลกันได้นะผมว่ามาเรามาดูกันว่า2การ์ด2อันนี้ผมได้อะไร ภายใน1อันนะทุกคน1คนละ1ซองจะมีกี่อันมาดูกันวะผมจำไม่ได้เหมือนกัน อันที่1อันที่2อันที่3 4แล้วก็5โอ้มีโอกาสที่จะเกิด mythic brainrot เพิ่มขึ้นไม่ ก็จับดีผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าของเรามันไม่ค่อยดีแล้วเพราะมัน mythic มันแค่ mythic กันเลยมาก็คือ1ใบเนี่ยมีการ์ดใช่ไหม มันมี5ใบเอ้ยไม่ใช่1ซองมี5ใบ1 2 3หุ่นเริ่มได้ซ้ำเยอะ4 5อันนี้คืออะไรอะ โซล่า อ๋อคือไม่ได้ไปโบนัสเงิน โอเค นี่ ก็เพิ่มเข้ามาแต่ตรงนี้มันเขียนว่า tier แสดงว่าตรงนี้เนี่ยมีเครื่องนี้มาใหม่ด้วย ไม่กระตุกมากเลยนี่ไง เราสามารถเอามาสมอันนี้ได้แล้ว อันนี้มีโอกาสที่เกิด Legendary เพิ่มขึ้นเอาอันนี้ดีกว่า แล้วก็ผสมรวมกันต้องใช้3ใบมาผสมรวมกันได้เป็น โอเคขั้น2โอเคต้องเอา3ใบมารวมกันนะ ส่วนตัวนี้คือ Daily Reward มา ต้องใช้ โอเค แต่ละตัว เฮ้ยเมื่อกี้เห็นเลย อ๋อ ตรงนี้ ผมต้องใช้3 3 4ตัวเป็นตัว Legend แล้วผมเปิดให้หมดเลยแล้วกันเนาะ เพราะผมไม่มั่นใจว่าใช้ตัวอะไรบ้าง ตัวเหมือนตัวตุ่นนะ อุ้ยแล้วก็โอ้โหได้ตัวเป็นตัวซีด้วยนะ ผมเพิ่งเห็นโคตรดี แล้วก็ เป็นไงวะผมขอปิดเลยแล้วกันนะมันวุ่นวายแล้ว มันเริ่มวุ่นวายแล้ว มันเยอะไปด้วยมันเยอะไป บอมผมไม่ได้เหรอเนี่ยเป็น mythic ใช่ไหมไข่ mythic มัน mythic godly mythic ปะในส่วนของเกียร์นะคนก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตมาอีกเช่นเคยนะเกียร์นี่มีอัปเดตที่แล้วเยอะอัปเดตแล้วเยอะนี่มาบ่นไม่ได้ วันนี้ผมขออนุญาตใส่การ์ดใหม่ดีกว่าSecret Slayer อันนี้ถือว่าดี โอ้โห อันนี้มีโอกาส Epic Spawn เยอะขึ้นไม่เอาดีกว่า ผมจำได้ผมมีตัวนี่อยู่นี่ที่มันมีโอกาสได้ตัวของ อันนี้คืออะไร ทำให้ Max Q Damage all Brainrot อันนี้ดี ทุกๆ50 Brainrot จะ มีโอกาสเกิด อันนี้ใส่ฟ้า damage 10,000 10,000 Knock back all Brainrot the start ไม่เอาอันนี้ไม่เอา <laughs> ไม่ต้องการให้มันกลับไปสู่ที่เดิม อันไหนที่มันได้ไอตัวของ โอกาสเกิดไอตัวเนี้ยไอตัว epic นี่เอ้ mythic ดิ อ่ะ 25% นะ มีโอกาสเพิ่มมากขึ้น 25% แล้ว มันกระตุกหอกอะไรตั้งหนาวะเนี่ยเกม แม่ม ส่วนในเรื่องของการปลูกต้นไม้เนาะ นี่มาแล้ว ก็ยังไม่เพิ่มเนาะถ้าเพิ่มก็แปลกเนาะมันโหดแล้วแค่นี้ มันจะไม่มีตัวบอสเลยมาโหดอันนี้ มาด้วยผมใส่แล้วนะ เรียบร้อยนะครับ ได้ Shiny Blaze Card Pack มาเป็นทุกๆวันนะคือเป็น Daily Reset อีก 5 ชั่วโมงก็ Reset แล้วนี่หว่า แล้วก็ได้ส่วน Tomato มา ถือว่าดีมากเลยแล้วก็ตอนนี้เป็นส่วนของ Peso มาโรซิโนมาโรตินี่มาซิโน ตัวใหม่เนาะโอเคมาเรามาสุ่ม Shiny Blaze Card กันดีกว่า มาดูกันว่ามีกี่ใบ ใบแรก ใบหนึ่ง ใบสอง ใบที่สาม ใบที่สี่ใบที่ห้าอ้ายต่อให้เป็น Secret แต่ต่อให้เป็น Shiny ก็เกลือเหมือนเดิม ส่วนบอสใหม่นี่น่าเป็นนี่นะ ไอหมานรกสามหัวมั้งถ้าผมเดา เห็นหน้าปกอ่ะหมานรกชื่ออะไรนะลืม นี่มาแล้ว กูรอตั้งนาน หมานรกชื่อเลยนะลืม ขอบคุณอ๋อ ฮะ คือเราต้องมาคุยมันเหรอ นี่ไง แค่เนี้ยแต่ตัวกูไม่หายด้วยโอ้โหน้ำตาจีไหล แล้วก็ตัวคาปูชิโน่ คาปูชิโน่ก็ว่าอ๋อเนี่ยได้พอดีเลย แม่มันไอ้นี่แอบดูเนี่ยอ๋อนี่ของก็อยู่ตรงนี้ด้วยนี่ไอ้พวก เนี่ยพรีเมียมยังอยู่การ์ดก็มีไอ้นี่อะไรอ่ะลักไอ้คูณสองคูณสองใช่ โอเคขอบคุณ หมูเหรอ หมู ทำไมมันมีแต่ตัว epic ทั้งนั้นเลย What the fuck bro เฮ้ย ทำไมนายไม่เอาเลย ทำไมมันไม่เอาอ่ะ มึงบั๊กเหรอ ทำไม มึงเป็นอะไร โอเคแล้วผมขอทำการ reset แป๊บหนึ่งทุกคนเดี๋ยวผมกลับมานะ แม่งไม่รู้เป็นไรแม่งงอแงมาครับทุกคนผมได้ทำการรีไปรอบนึงครับมาดูกันที่มันหายไอ้ lag หายแน่นอนแต่ว่าณตอนนี้นะ มึงเอาได้ยังฮะ <laughs> จะเอาได้ยังกูขอร้องเลย เฮ้ยมันเป็นพื้นนี่น้อง ต้องการอะไร ทำไมทุกคน ทำไมตัวกูต้องเล็กตามมึงใช่ไหมเนี่ย ทำไมไม่เอาอ่ะ รถต้องไปวางในนี้เหรอ กูก็ลองปัญญาอ่อนดูดิ ผมรอปัญญาอ่อนสักครู่นึงทุกคนB O B O M ช่วงนี้กูตัดทิ้งแน่เลย ใส่เข้าไปแล้วนะ นี่นะกูเอามาทีมหลักนะ กับวางหน้าสุดอ่ะ มันเป็นอะไรทำไมมันไม่เอาวะ มึงก็ไม่เอาอยู่ดี มึงเป็นเอียงดอง คุณครับทำไมคุณไม่เอา Oof the target very lot แป๊บหนึ่งนะทุกคน ผมขอลองเอาไปแปลแป๊บนึงผมไม่เข้าใจว่ะ โอเคครับทุกคนก็ผมก็ไม่รู้นะว่าเกมมันงอแงอะไรหรือยังไงนะ ผมไม่แปลมามันก็บอกว่าประกาศนำจับไอตัวเนี้ยแหละ คือผมก็มาให้มันแล้วทำไมวะแป๊บนึงอ่านชื่อแม่งชื่อมันต่างกันตัวไหนวะ Seven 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 บอมบูนี่โน แม่ง เกมมันงอแงแม่ง เรางอแงกลับแม่งไม่ได้เดี๋ยวโอเคครับทุกคนก็ถือว่าวันนี้ก็พามาดูการ์ดเนาะพามาแอคเฉยๆแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมพามาดูอย่างอื่นกันบ้างเนาะโอเคครับเดี๋ยวคราวหน้าน่าจะมาอธิบายของการ์ดแต่ละการ์ดแล้วก็น่าจะมา ดูบอสกันมาดูผลไม้อะไรกันโอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ขออภัย ในเรื่องต่างในความแหลกเมื่อกี้โอเคครับทุกคนก็ขอ <laughs> โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกัน next time ไว้เจอกันใหม่ผมบ๊ายบายครับผมซีโอครับ